สวัสดีค่ะ สวัสดีเพจแล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่นะคะ วันนี้พี่กัลมาไลฟ์ให้ความรู้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอไลค์ขอแชร์ขอหัวใจให้พี่กัลนิดนึงนะคะ ทางสำหรับแนวทางในการใช้นมสต๊อกมีอะไรอีกนะคะ ให้เราใช้นมที่เก็บในช่องธรรมดาของตู้เย็นนะคะ ก่อนที่จะเลือกใช้นมในช่องแช่แข็ง ถ้าเรียงตามประโยชน์ 3 อย่างนะคะ นมสด นมปั๊มสดเป็นอันดับ 1 นมแช่ตู้เย็นธรรมดาเป็นอันดับ 2 นมแช่ฟรีซหรือนมแช่แข็งเป็นอันดับ 3 ค่ะ นมชงเป็นอันดับ 4 อันนี้เราไม่พูดถึง เราก็เลยต้องสมมุติว่าเราเน้นปั๊มสดกินสดนะคะ ทีนี้ระหว่างนมแช่เย็นธรรมดากับนมที่เป็นแช่ฟรีซนะคะ กรณีที่คุณแม่แบบว่านมสต๊อกไม่เยอะแม่ไม่ต้องไปแช่ฟรีซค่ะ ถ้าใช้หมดภายใน 4 วันแม่ช่องแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาได้เลย และนำมาให้ลูกกินนะคะ คุณค่านมก็จะได้เยอะกว่านมแช่ฟรีซ นะคะ เราถึงเน้นว่าให้ลูกกินนมแช่ธรรมดาก่อนที่จะกินนมแช่แข็ง แช่ฟรีซนะคะ แต่ยังไงก็ต้องกินนะ ก็ต้องฝึกด้วยนะคะ 2 ค่ะ อุณหภูมิที่ให้ลูกกินนมสต๊อกนะคะ สามารถเป็นนมที่เย็นนะคะ อุณหภูมิห้องหรือนมที่อุ่นก็ได้ 3 อย่างเลย กินนมเย็นก็คือหมายความว่าละลายจากน้ำแข็งแล้วยังเย็นอยู่อย่างเงี้ยให้กินได้เลย แช่ตู้เย็นช่องธรรมดาก็มาให้กินได้เลย ไม่ต้องอุ่นก็ได้นะคะ คำแนะนำนะคะ ข้อต่อไปคำแนะนำในการละลายน้ำแข็ง ละลายนมที่อยู่ในตู้แข็งนะคะ วิธีการที่ทำให้เกิดการสูญเสียไขมัน ในน้ำนมแม่เนี่ยน้อยที่สุดก็คือการปล่อยให้ละลายในตู้เย็นช่องธรรมดา ดีกว่านะคะ การที่เราไปอุ่นในน้ำอุ่น พี่กัลถึงแนะนำว่าให้เรานำนมแช่แข็ง นมในช่องฟรีซที่แช่แข็ง ที่ต้องใช้ในวันรุ่งขึ้น เอามาไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาเนี่ยก่อน 1 คืนเพื่อให้มันละลาย เราก็จะได้ไม่ต้องอุ่นนมด้วยน้ำอุ่นนะคะ เวลาที่เราอุ่นนมด้วยน้ำอุ่นนะคะ ถ้าสมมุติจำเป็นต้องอุ่นนะคะ ไม่ควรให้ระดับน้ำเนี่ยหรือว่าน้ำเนี่ยโดนตรงปากถุงนมนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้น้ำเข้าไปได้นะคะ แล้วก็ไม่ควรอุ่นนมด้วยไมโครเวฟนะคะ ข้อต่อไปข้อที่ 5 นะคะ นมที่แช่แข็งเมื่อละลายจะเกิดชั้นไขมัน ที่คุณแม่มักสงสัยว่ามันแยกชั้นมันเสียไหมนะคะอันนี้เป็นการแยกชั้นไขมันนะคะ ให้เราหมุนวนอย่างนี้ ไม่เขย่าแบบนี้นะคะให้หมุนวน อย่างนี้นะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ นมที่ละลายแล้วสามารถเก็บในตู้เย็นนะคะ ได้ 24 ชั่วโมง แต่ไม่ควรนำกลับไปแช่อีกนะคะ และข้อที่ 7 ค่ะ วันนี้พี่กัลเพิ่งแชร์คลิปนี้ไปนะคะ นมที่ละลายแล้วนะคะ แล้วป้อนให้ทารกแล้ว แล้วมันเหลือคาขวดค่ะ เก็บได้แค่2ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ไม่เก็บข้ามวันหรือไม่เก็บ24ชั่วโมง อันนี้เป็นแนวทางการใช้นมสต๊อกที่พี่กัลนำมาฝากนะคะ ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์ค่ะ ฝากติดตามความรู้ดีๆหน้าเพจพี่กัลนะคะ วันนี้พี่กัลไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ